สวัสดีค่ะ ขอกันเข้ามาอยู่บ่อยๆเลยนะคะสำหรับท่าลดพุงค่ะพี่กิ๊กน้องกิ๊กค่ะขอท่าลดพุงแบบท่ายืนหน่อยเพราะเขาเข้าใจนะละหลายคนอาจจะแบบแพลงไม่ไหวบ้างซิทอัพไม่ไหวบ้างไม่เป็นไรค่ะมาเรามายืนแต่ว่าลดพุงกันได้ง่ายๆไม่ยากจนเกินไปดีกว่านะคะท่าที่1ค่ะนี่เอามือประสานไว้ด้านหลังแล้วก็จับพุงของเราไว้ไม่ต้องจับอย่างนี้เลยนะคะแค่แตะเอาไว้แบบนี้แล้วก็เอียงมาด้านข้างนะคะไม่ยากเลยเนาะข้างละ10ครั้งนะคะมาพร้อมกันค่ะ1 2 3 1 2 3 4 5เขมวพุงด้วยนะคะ 6 7 8 9 10 เปลี่ยนข้างค่ะมาจับพุงเหมือนเดิมแล้วก็เอียงมานะคะ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เยี่ยมมากค่ะท่าที่2ค่ะง่ายเหมือนกันตบมือแต่ว่ายกขาขึ้นตบได้ขาแบบนี้นี่สลับไปอย่างนี้นะคะแค่นี้เองสลับไปนะคะแค่นี้นะคะ30 ครั้งค่ะจะรู้สึกเลยว่าพุงเราจะกระเพื่อมนะในขณะที่เรายกแบบนี้นะคะไม่ใช่ได้แค่พุงด้วยนะขาแขนก็ได้หมดเลยนะคะท่านี้นะคะนี่ 3 in 1 เลยทีเดียวมาถ้าพร้อมแล้วทำพร้อมกิ๊กเลยนะคะ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 เก่งมากค่ะพักหายใจสักนิดหนึ่งนะคะหายใจเข้าทางจมูกหายใจออกทางปากนะคะเมื่อได้ที่แล้วพักหายเหนื่อยนิดนึงแล้วเนาะมาเราจะมายิงกัน <laughs> ทำท่าแบบนี้นะคะไม่ได้ล้อเล่นนะอันนี้ทำท่ายิงจริงๆยกแขนขึ้นมาพร้อมกับยกขาขึ้นมาข้างไหนก่อนก็ได้ค่ะแบบนี้ปึ๊บเย้นะคะรู้สึกเลยไหมคะว่าพุงเรานี่ขยับได้เยอะเลยทีเดียวนะคะอ่ะข้างละ10 ครั้งค่ะยกขาข้างไหนก่อนก็ได้นะคะ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวมาสลับข้างกันบ้างค่ะมายิงกันต่อข้างนี้บ้างนะคะ พร้อมนะคะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ว้าว เก่งมากค่ะ นี่แหละค่ะ 3 ท่านี้ง่ายมากเลย ขอให้ทำวนไปแบบนี้นะคะ วันละ 3-4 เซตค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็จะมีพุงที่ดีขึ้นนะ คือสลายไขมันออกไปนะคะ แล้วก็จะได้มีพุงที่แห้งๆ สวยๆ บางทีนะทำไปทำมามีกล้ามท้องด้วยนะคะ เก๋ดีไปอีกนะคะคลิปนี้ลาไปก่อน ใครอยากให้กิ๊กทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็แนะนำติชมกันเข้ามาได้นะคะ ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย